รถแบคโฮ Kubota u15-3s สภาพดีพร้อมใช้งาน นำเข้าจากญี่ปุ่นไม่เคยใช้ในไทย เครื่องดีเซล3สูบแรงดีปั๊มดี ปั๊มนิ้วคอนโทรลสั้นทำงานไว แท็กเหล็กมีใบมีดดันมีลายหัวกระแทก มีใบ invoice ใบแจ้งจำหน่าย ทำสีใหม่เก็บงานต่างๆเรียบร้อย ราคา 198,000 บาท เข้ามาดูรถได้ที่ร้าน อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ ต่อรองราคาได้ ติดต่อได้ที่โทร 065-360-6899 ลิงก์สำหรับสถานที่ตั้งร้านอยู่ด้านล่าง ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดรถราคาถูกใหม่ๆ